สวัสดีค่ะ หนูชื่อสุภัสสร เจนประภัสสรชื่อเล่นชื่อลิงค่ะ หนูอายุเจ็ดขวบวันนี้ หนูกำลังจะมารีวิว L L O N G Dance Dance นะคะ
Dance, dance.
มาเปิดดูกันเถอะค่ะ ว่ามันน่ารักขนาดไหน ไปชมกันเลยค่ะ พอเปิดออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ตัวตุ๊กตาจะเป็นอย่างนี้นะคะ สวยมากเลยค่ะ มันน่ารักมากเลยค่ะ แล้วตรงนี้หนูว่ามันน่าจะเป็นชุดนะคะ แล้วนี้ก็คือการ์ดอะไรก็ไม่รู้นะคะ แล้วนี่ก็คือที่เก็บเครื่องประดับนะคะ นี้เหมือนพี่ของตัวข้างหลังที่หนูมีเลยค่ะ เรามาแกะตัวตุ๊กตากันเลยค่ะ เราแกะออกมาหมดแล้วนะคะ ตัวตุ๊กตาใกล้ๆมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วนี่คือหวีค่ะ นี่คือชุดนะคะ นี่เป็นหนังสือประจำตัว ตรงนี้น่าจะมีเครื่องประดับนะคะ เดี๋ยวถ้าอยากรู้เดี๋ยวมาแกะกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือแว่นค่ะ อันที่สองคือไฟนะคะ ไฟ แอล อี ดี มั้งคะ เปิดมันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ พอปิดไฟมันจะเห็นชัดกว่านี้ค่ะ แล้วนี่มันคือตุ้มหูนะคะ เรามาแกะชุดกันก่อนเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นเสื้อคลุมนะคะ เสื้อคลุมเหมือนเสื้อกันหนาวเลยค่ะ มันก็จะมีอักษรน่ารักน่ารักอยู่ในเสื้อกันหนาวด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาแต่งตัวตุ๊กตากันเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ น้องน่ารักมากเลยค่ะ ถ้าใครอยากได้ตุ๊กตา โอ เอ็ม จี Dance Dance ก็ไปหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้านะคะ วันนี้หนูขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ